ลายเล่นคนดี
นี่ เป็นวัน พุธที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2552 นะครับ ค่ายรุ่นที่ 3 นี่เป็นสภาพของเด็กๆ เมื่อทำงานเสร็จแล้ว
ได้โปรดเล่นหน่อยสิ เล่นอย่างนี้ไม่ได้หรอ เล่นหน่อยสิได้ มาเจ็บ โอ้ยโอ้ย หมายถึงว่าพี่มุกมาบังคับ
ก็จะไม่อยู่นิ่งแล้วนะครับ เหลือฟีโน่ อีกคนหนึ่ง 2-3 วันมานี้ฝนตก ตลอดเลยนะครับ ไม่หยุดเลย เราต้องการแสงอะครับ เพื่อให้ปูนมันแห้ง นะครับ ปรากฏว่ายังชื้นอยู่ นะครับ งานประดิษฐ์ของเรา นะครับ เดี๋ยวเราจะมีส่วนที่ไปตกแต่ง ตรงอื่นนะครับ
จับดินสอดีๆ
ก็เป็น ที่เราหล่อออกมานะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ เราต้องแกะมันออกครับ เพราะเดี๋ยวต้องให้มันระเหยตัวออกมา เดี๋ยวมาดูชุดตกแต่งต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวคุณครูต้องเอาไปตากแดดก่อน นะครับ แดดก็ไม่มีซะด้วยสิ วันนี้วันพุธนะครับ เราจะทำงานต่อ
เก็บก่อน
นะ อันนี้เป็นส่วนที่มันประดับตกแต่งอะไรครับ ต้นไม้ในจินตนาการของเรานี่นะครับ
ต้นไม้แห่งความรัก ต้นไม้แห่งความรักใช่ไหมคะ
ครับ ก็ง่ายๆ เดี๋ยวเอาทีละเส้นนะครับ มาพันด้านนี้ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่แห้งคุณครูตากไว้ งั้นเราก็จะมีงาน แจกคนละ2อันนะครับ ส่งไปแจกไป
งานวัดเหรอคะ
ส่งมาทางนี้
เทศกาล
ส่งไป
ส่งไปก่อนลูก คนละ2อัน
ไม่ต้อง คนละสอง
คนละ2อ่ะ ปึ๊บนะครับ
ให้แบบไปส่งไป
เดี๋ยวดูพี่พลอยนะ อันนี้คุณครูเขียนชื่อไว้แล้ว พอใครทำเสร็จใช่ไหมครับ ก็มาวางตรงตำแหน่งชื่อตัวเองจะได้ไม่หายนะครับ ก็แค่ แปะกาวให้ทั่ว
อ๋อแล้วก็วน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 
ของครูแหลมอันนึงของพี่พลอยอันนึงเด็กๆดูก่อน
แต่ต้องวนให้สวย
งั้นเด็กๆอยากได้สีอะไร ใช่ไหมครับ
สี
นี่อยากได้สี
ม่วงอันนั้นอะ
นี่อยากได้
นี่เอากี่สีก็ได้แล้วก็
สีม่วงกับสีเหลือง
จับ
เอาสีเขียวตัว
ม่วงเหลือง
เขียว
ดูก่อนดูสิครับดูหยุดก่อน
สี
ให้กาวเนี่ยมันฉ่ำนี่ให้ทั่ว
อ้าว
นะครับ เสร็จแล้วก็พัน ไปที่ลวดลวดคือส่วนประกอบของอะไรครับเดี๋ยวพอมันแห้งเนี่ยเป็นโครงมันจะดัดได้
โครง
นะครับจะดัดแล้วก็เราก็จะมาพันเป็นส่วนที่ประดับ
เช่นกิ่ง
เพราะมันเป็นต้นไม้ ในจินตนาการนะครับต้นไม้ที่เราออกแบบเองกระถางต้นไม้ ดูก่อนปึ๊บ นะครับจะหมุนพันไปเรื่อยๆเห็นไหม ช้าๆไม่ต้องรีบกาวหมดกาวหมดก็
เดี๋ยวมือเลอะ
มือต้องเลอะอยู่แล้วครับทำงานประดิษฐ์
แล้วเดี๋ยวค่อยร้องเอ้ยล้าง
อย่าให้มือไปร้องเพลงที่หลังได้ใช่ไหม
ร้อง เดี๋ยวค่อยร้อง ร้องเพลง
นี่
วันนี้2 ครั้งละ
ปึ๊บพอตรงหัวเนี่ยก็เอากาวเยอะหน่อย
เดี๋ยวเรียก
นะครับ ปึ๊บพอเด็กๆรู้สึกว่าอ้าว
ไม่พอ
ไม่พอก็หาสี อื่นเพิ่ม
มันจะได้หลายสี
ก็มันจะได้หลายสีอย่างนี้ทำไงอย่างนี้ครูเอาสองอันเนี่ย มาพันกัน ขอเหลืองเส้นหนึ่งขอม่วงเส้นหนึ่ง อย่างนี้นะครับ
หยิบให้ด้วยม่วงม่วงแอนเหลือง
อาจารย์เลยอ่ะ
ดูก่อนดูก่อน
ม่วงแอนเหลืองยัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำพร้อมกันเลย ม่วงแอนเหลืองไม่
เออ
มา ฉันขอใช้ อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย โอ้ยติดเลย
มุกมันกลายเป็นเส้นเดียวกันเลยอ่ะ ดูดิ
โอ้ย
ไม่นุกไม่คนละแบบ
ไม่นะ มันคงจะเป็น สีแดง
นุกไม่แน่นต้องให้แน่น
เท่ากัน สีก็เหม็น สีนี้ก็คุ้นนะ
บ่นอยู่ได้อย่าบ่นเลย ใช่แล้ว
ใช่แล้ว เอาด้วยนะ ยากจริงนะ
จิโน่ได้ไหมลูก
มัน
แบบทีละเส้นสิครับ
ทีเลียเส้นเหรอ เลย อะไรก็ยิ่งยากไปหมด หนูทำไม่เป็นอ่ะ
ก็พยายามสิ
ใช่แล้วทุกอย่างไม่ได้เริ่มต้นแล้วจะ
ต้องให้กาวฉ่ำๆเลยคุณแบม
เหมือนจะ
แปะให้กาวฉ่ำ
โน่นโน่น เดี๋ยวพี่เริ่มให้นะโน่นม้วนเองนะ
เอากาวไปใกล้ๆสิลูกลากไปใกล้ๆทั้งขันเลย
อย่างนี้เหรอครับ
นั่นแหละอ่ะไม่พอมันไม่พอใช่ไหมก็บอกพี่พลอย
ครับ กับม่วงเหลืองเหมือนเดิมครับ
เดินไปหยิบเองก็ได้ลูกไป
นี่
เรามี2อันนะ
ทุกอย่างมันติดเหนือมือหนูอะค่ะ
ก็มันเป็นกาวลูกแต่ว่าเดี๋ยวมันล้างออกมันไม่ได้ยากเย็นอะไร
โอ้ยมือติดกัน
ลอกก็หนุกดีนะ
ใช่แล้ว
ไม่หนุกเลย
โอ้เหลือแค่นี้เองโอ้โหเหลือแค่นิดเดียวอ่ะ
Enjoy have fun.
ขอเส้นเล็กๆได้ไหมคะผมเหลือนิดเดียวแล้ว
แล้วก็ผมนี่ไง
เลยสั่งแบบนี้เลย
พอมันไปถึงปลายสุดใช่ไหมครับก็เราก็ให้มันย้อนกลับมานะ มันจะได้หนาๆก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่
หนาๆแล้วดีอะครับ รู้นะเนี่ย
ดูดิ
กาวช่าง น้ำหนาแล้วดีเหรอ
ได้
ฉันทำได้ตอนแรกมันยากอยู่
เฮ้ยลองก็ได้
เก็บขึ้นไป
หนูขอสีเหลืองกับสีม่วงเหมือนเดิมค่ะ
ไหนสิ
โอ้ย
แล้วเต็ม โอ้ย
สู้ๆคุณบ๊วยกำลังใจ
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
ยังใช้ได้ไปเยอะเลย
ครับ
ซีซ่าทำไม
ถอยหน่อย เอามือติดกัน
ดูสิฮะก็เป็นสีเหลืองกับเหลืองกับม่วงสลับกันหนูสวยไหมครับ
รอแป๊บหนึ่ง
มันไม่พอ
อ๋อเห็นไหมเจ๋งเป้ง
ค่ะ
โอ
เอาเหลือง้กับม่วง
ยสวยแล้ว สกอยวางแล้วนะ
ชื่อหนูอยู่ไหน
เจอแล้วนี่ไงขัดนักอ่ะ
แล้วมันมีอีกอันหนึ่ง
วางก่อน
โกโก้
เออไหม นี่
หมอถือไว้หน่อย
จัดระเบียบก่อน
อีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวที่คุณ อ้าว
ขอจัดระเบียบก่อน
อะไรของผมเนี่ย
เส้นของผมเนี่ย
มาน่า
ระเบียบ
เลย
จัดระเบียบ
ของคุณจีนเสร็จแล้วหนึ่งอันไว้ไหน
สง สง
นี่
อย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ต่อมาอีกอันหนึ่ง้
โอ ยสงสัยต้องไปย้อมมือ
ของผมอ่ะโอ้ย
นี่ไง
ซะแล้ว
เดี๋ยว อาจารย์
ย้อมมือ
ของพี่ เขียวกับเหลืองเหมือนเดิม
มีขยะมือหน่อยจ้า
กาวนี่
มีเพียบเลย
สวัสดี
หยิบกาวมาอีกลูก
มากเลยอยู่ไหน ตัวค่ะ
ไม่
อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะคะ
ไม่รู้
นี่ไงอ่ะ
ไปล้างมือก่อนเลย
ไม่ต้องล้าง เอาทำเดี๋ยวกูทำให้ดูอันหนึ่งแล้ว
โอ้ยน้ำหนึ่ง
แล้วทำพลอย
เอา
ดูดิ
ทำเป็นบน
เอาฟ้ากับ เขียวค่ะ
เขียวกับฟ้า
อันนี้
เออมัน